อะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้จะมาพูดหัวข้อเรื่องระบบการศึกษาของโลกมุสลิม ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าระบบการศึกษาของโลกมุสลิมนั้นเป็นยังไง วันนี้จะอธิบายให้ทุกคนฟังกันค่ะ ประโยคแรกในอัลกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานแก่ประชาชาติมุสลิมว่า การชับให้ศึกษา นั่นหมายความว่า เป้าหมายแรกของอิสลามนั่นก็คือการศึกษาหาความรู้เพื่อเป็นกุญแจไปสู่โลกหน้าค่ะ การศึกษาหาความรู้ไม่ใช่เพียงการถ่ายทอดหาความรู้เพียงอย่างเดียวค่ะในอิสลาม การศึกษาในอิสลามมีความหมายที่ครอบคลุมในหลายๆด้าน นั่นก็คือการศึกษาที่บ่มเพาะจิตใจจิตวิญญาณ เพื่อผลิตมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบค่ะ การศึกษาหาความรู้ในอิสลามมีความหมายที่ครอบคลุมดังต่อไปนี้ค่ะ นั่นก็คือ 3 อย่างด้วยกัน ตัรบียะห์ ตะลีม และตะฮดีษค่ะ ตัรบียะห์นั่นก็คือการขัดเกลาจิตใจตัวเอง ส่วนตะลีม การถ่ายทอดหาความรู้ ส่วนตะฮดีษ การอบรมจิตใจเพื่อเป็นคนที่จะมีจริยธรรมที่ดีค่ะ และการศึกษาในอิสลามยังสอนอีกว่าให้หาความรู้ตลอดชีพเพื่อพัฒนาตัวเอง เช่นเดียวกับที่ ตอละบุลอิลมี ฟารีดอตุน อะลากุลลิมุสลิมค่ะ การศึกษาหาความรู้นั้นเป็นฟัรดูวาญิบเหนือมุสลิมทุกๆคนค่ะ ปัจจุบันระบบการสอนของอิสลามมีอยู่สองแบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือการศึกษาแบบดั้งเดิมและการศึกษาแบบสมัยใหม่ ทุกคนน่าจะแยกกันออกนะคะว่าการศึกษาแบบดั้งเดิมและการศึกษาแบบสมัยใหม่นั้นแตกต่างกันยังไง การศึกษาแบบดั้งเดิมก็คือการศึกษาที่เน้นเพียงอัลกุรอานและอัลหะดีษเพียงอย่างเดียวค่ะ ส่วนการศึกษาแบบสมัยใหม่นั่นก็คือการศึกษาที่ครอบคลุมไปทั้งวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคม ชีวะ ทุกๆอย่างครอบคลุมไปกับอัลกุรอานค่ะ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างการศึกษาแบบสมัยใหม่กันค่ะ นั่นก็คือการศึกษาด้วยหนังสืออัลฟะลักค่ะ ทุกคนเป็นหนังสือเกี่ยวกับดาราศาสตร์ ทุกคนอาจจะงงว่าแล้วหนังสือดาราศาสตร์เกี่ยวอะไรกับอิสลาม ดาราศาสตร์เกี่ยวอะไรกับอิสลาม มันเกี่ยวด้วยเหรอ แน่นอนค่ะว่ามันเกี่ยวมากๆ เพราะว่าเราต้องดูการคำนวณการละหมาด เราต้องกำหนดปฏิทินปีศักราชฮิจเราะห์ เราต้องกำหนดเดือนรอมฎอน ทุกๆอย่างเกี่ยวโยงกับดาราศาสตร์ค่ะ ในนี้มีหลักฐานทุกๆอย่างที่อธิบายว่าอิสลามและดาราศาสตร์เกี่ยวโยงกันค่ะ ปัจจุบันการศึกษาทั้งสองมีบทบาทมากๆค่ะในอิสลาม จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ